ครับ ผมเองมีความลับเรื่องหนึ่ง ที่จริงๆมันก็ไม่ได้ลับขนาดนั้น มาบอกกัน นั่นก็คือเรื่องราวของ ความคิด ที่ เรากำลัง โดนมันก่อกวน โดนมันรังแก โดนมันรังควานอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันแทบจะทุกวินาทีก็ว่าได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราแข็งแรง เรื่องของการที่ฝึกไม่ใส่ใจความคิดแล้วเนี่ย สิ่งที่มันจะตามมาก็คือ เราจะ ไม่ถูกผูกขาด กับความคิด ของใครๆอีกแล้ว แม้กระทั่งความคิดของเราเอง เราจะไม่ผูกขาดหรือถูกพันธนาการ ไว้กับความ สุขไว้กับความทุกข์ ไม่มีภาวะอะไรมากดดันให้เราต้องเหนื่อย หรือ ต้องทรมานกับมันอีกต่อไป มันจะเป็นอะไรที่มันเหมือนว่า เราเคยโดนกักขังหน่วงเหนี่ยวไว้ในห้องขัง ซึ่งมันเป็นห้องคุมขังของโลกใบนี้แหละ ที่มันตราตรึงเราไว้ จนเราต้องเกิดวัฏสงสารเวียนว่าย เกิดแก่เจ็บตายอยู่อย่างนี้นับภพนับชาติ แต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราแข็งแรงจิตเราเข้มแข็ง พอที่เราจะทลาย ไอ้ตัวที่เป็นแบบ โซ่บ่วงโซ่บ่วงกรรมที่มันพันธนาการที่มัน รัดเราไว้ มันจะพังทลายมันจะแตกออกไป สิ่งที่เราจะได้กลับคืนมาก็คืออิสรภาพ มันเป็นเสรีภาพ มันเป็นชีวิตที่เราตื่นรู้เบิกบาน ใจเราจะนิ่งจะสงบ และ ไอ้ความสุขความทุกข์ มันจะอันตรธาน มลายหายไป สุขก็ไม่เอาทุกข์ก็ไม่เอา ความดี ก็ไม่ไป สรรเสริญเยินยอมันมาก ความไม่ดีก็ไม่ไปแตะมัน ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ก็จะเข้าสู่เส้นทางที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาเดินทางสายกลาง ไม่สุดโต่งไปว่าทุกอย่างมีตัวตนหรือไม่สุดโต่งไปทางที่ทุกอย่างไร้ตัวตน เราจะเดินไปในเส้นทางที่เข้าใจว่าอ๋อ ทุกอย่างมันเป็นเช่นนี้นี่เองหรือภาษาพระเรียกว่าตถตา มันเป็นไปอย่างนั้นแหละ เหมือนเราเห็นต้นไม้ มันมีแรงลมเห็นมันโบกสะบัดก็ปล่อยให้มันเป็นไป เหมือน เราเห็นอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือได้ยินอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์มัน ไม่ต้องไปหาเหตุผลมารองรับไม่ต้องเอาวิทยาศาสตร์ขนาดนั้นเราไม่ต้องเก่งขนาดนั้นก็ได้ไม่ต้องเป็นระดับด็อกเตอร์ก็ได้ แค่ รู้ อยู่ว่า มันก็เป็นไปแค่นั้นแหละ มันก็อยู่แค่นั้นแหละ เดี๋ยวมันก็ท้ายที่สุดทุกอย่างมันก็ผ่านไปแล้วมันก็หายไป แล้วเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมาใหม่ มันก็วนอยู่อย่างนี้แหละหาสาระอะไรไม่ได้หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือมันไร้สาระสิ้นดี มันไม่มีสาระอะไรให้เราได้ยึดติดยึดมั่นถือมั่นกับมันเลย แทบจะไม่ต้องไปหาเหตุผลไม่ต้องไปหา สาเหตุ แค่ปล่อยมันไปอย่างนั้นดูมันไปอย่างนั้นแล้วก็เข้าใจว่ามันเป็นตถตาเนาะ มันเป็นเพียงแค่ความคิดที่ไร้ตัวตนมันไม่มีตัวตนมันจับต้องไม่ได้ มันไม่มีอะไรให้เรายื้อและ ครอบครอง ควบคุมมันได้เลย เพราะฉะนั้น เมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราฝึก ไม่เอาอะไรล่ะไม่ใส่ใจ กับ ความคิดต่างๆที่มันเข้ามา ให้จนเกิดทักษะความชำนาญโดยอัตโนมัติว่ามันมีความคิดอะไรเข้ามาแล้วก็ดีดทิ้งดีดทิ้งดีดทิ้ง ดีดทิ้งดีดทิ้งดีดทิ้งอย่างนั้นน่ะ นั่นแหละครับเราจะมีโอกาสที่จะ พ้นสภาวะที่ มัน เป็นบ่วง ที่พันธนาการเราไว้เราจะได้รับอิสรภาพแล้วเรา จะบอกว่าหายตัวไปไหมผมก็ไม่อยู่ผมก็ไม่รู้เพราะผมไม่เคยอยู่ในสภาวะนั้นแต่ผมรู้แค่ว่าทุกครั้งที่ผมไปใส่ใจกับความคิดมากเกินไปมันทำให้ผมทุกข์ทรมานเหลือเกินไม่ว่าความคิดสุขผมก็อยากให้สุขมันอยู่นานๆพอความคิดทุกข์เข้ามาผมก็ไม่อยากให้มันเข้ามา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมยังมีลมหายใจอยู่สุขทุกข์อย่างเนี้ยมันก็เข้ามาวุ่นวายกับผมอยู่ดี ในทางท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผมทำได้ดีที่สุดคือ ไม่ใส่ใจมัน แล้วผมก็หวังว่านะครับคุณ ก็จะ ไม่ใส่ใจความคิดเหมือนกันกับผมอ่ะเพื่อในท้ายที่สุด เราจะ หลุดออกจากกระแส ของ โลกโลกียะเข้าสู่โลก โลกุตระ ไปด้วยกันนะครับขอบคุณครับ